ค่ะ มาดูดอกที่สี่นะคะ ดอกที่ใต้วงแขน ขอพลิกไปด้านนี้ เนี่ยนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มงานที่ตรงที่เราถักต่อนะคะ ถักเพิ่มออกมา ถักเพิ่มออกมาเพื่อที่จะต่อดอกตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็เตรียมดอก A ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไป X ลงที่ห่วงโซ่หนึ่งก่อนนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ไป X ลงที่ห่วงนี้เลย ห่วง ห่วงที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งมาข้างหน้า เนี่ยนะคะ ห่วงแรก เสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ดอกใต้วงแขนเลยนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้ว ขอเปิดงานดอกใต้วงแขนขึ้นมาค่ะ ไปเชื่อมกับห่วงที่สองเลยนะคะ ของดอกใต้วงแขน ซิกแซกสลับไปมา ห้าครั้งค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ เดี๋ยวขอวางงานใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เชื่อมกับตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็มาเชื่อมกับดอกใต้วงแขนแล้วนะคะ ห้าห่วง เสร็จแล้วขอพลิกงานนะคะ ขอพลิกงานกลับมา แล้วก็โซ่หนึ่งเชื่อมกับตรงนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ กับดอกนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ X เนี่ยค่ะ ดอกที่ใต้วงแขนเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยถักโซ่ว่างมาสี่ห่วงค่ะ โซ่ สาม เอ็กซ์ มาว่างมาสี่ สี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักดอกเล็ก เสริมเข้าไปตรงนี้นะคะ เป็นดอกเล็กที่ เอ่อ สิบสองหลักนะคะ ห่วงต่อไปเชื่อมเข้าไปที่ห่วงที่หกนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมที่ห่วงที่หก นับไปหกห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยค่ะ เริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เสร็จแล้วก็ถักว่างไป สิบห้า ห่วงนะคะ ค่ะ ขอเปิดงานออกมาแบบนี้นะคะ พอดีถักวนขวานะคะ ก็ถักว่างไป สิบห้า ห่วง ดอกที่สี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าปิดใต้วงแขนพอดีนะคะ ค่ะ สิบห้า ห่วงนะคะ ห่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ได้สิบห้าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะวางงานให้เห็นเป็นรูปร่างนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ วนกลับมาที่เดิมแล้วนะคะ พอได้สิบห้าห่วง เสร็จแล้วจะมาต่อกับดอกเนี้ยค่ะ อีกห้า ห้าห่วงนะคะ จะนับมาเป็นห่วงที่สิบนะคะ นับลงมาเป็นห่วงที่สิบนะคะ ก็โซ่หนึ่งแล้วก็ไปต่อกับห่วงที่สิบ นับจากมุมมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เสร็จแล้วก็ซิกแซกไปข้างหน้าข้างหลังนะคะ ห้าครั้ง หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ ก็จะเหลือเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำดอกเล็กปิดสามเหลี่ยม ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเลย ค่ะ ที่เหลือก็ถักไปจนจบงานนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สามห่วงค่ะ จบงาน ค่ะ แล้วก็ X ให้ ให้หนาแน่นนิดนึงนะคะ X อีกครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง ตัดไหมเก็บงานได้เลย ค่ะ ดึงเข้าไปด้านถูก ขึ้นมาด้านถูกก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ลงไปด้านผิดนะคะ เก็บเข้าไปที่ด้านผิด เดี๋ยวจะวางดอกให้ดูอีกทีนึงนะคะ ดอกที่สี่จะยากกว่าเพื่อนนิดนึง ดอกหนึ่ง สอง สามจะง่ายค่ะ เป็นต่อปกติ ดอกที่สี่จะต่อยาก เพราะว่าเป็นดอกที่เข้าใต้วงแขนนะนะคะ จะยากนิดนึง โอเค เนี่ยค่ะ สี่ดอกเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ตัวเสื้อนะคะ ดอกตรงนี้เป็นตัวเสื้อ แล้วก็ดอกตรงนี้เป็นแขนเสื้อนะคะ ตรงนี้จุดต่อใต้วงแขน แขนเสื้อกับตัวเสื้อแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้คลิปที่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวคลิปที่สิบห้าเดี๋ยวจะมาสอนดอกเล็กตรงนี้นะคะ ดอกเล็กตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ก็ต่อเข้าสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะสิบสองหลัก ค่ะ เดี๋ยวมาเจอที่คลิปต่อไปเป็นดอกเล็กค่ะ